ตบมือทำไม ตบมือทำไม บ้าหรือเปล่า
ก็ตบมือ ให้กับช่องเราไง ที่เรากลับมา
กลับมาจากไหน
จากช่อง Life Story
มาทางไหน มาช่องไหนนี่เป็นช่องอะไร
โอเค สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็กลับมาอีกแล้วนะคะ กับช่อง GGTH นะคะ หลังจากที่เราหายหน้าหายตาไปนาน
ประมาณหนึ่ง
เราหายไปนานแค่ไหน
ประมาณ1 ปีแหละพวกเราก็
1 ปีจริงเหรอ
แบบ11 เดือนแล้วก็เอาสักหนึ่งวิดีโอขึ้นแล้วเอา7 เดือนก่อนแล้วก็เอาหนึ่งวิดีโอขึ้นแต่เราไม่ได้ทำแบบปกติมันไม่ได้เป็นปกติประมาณ1 ปีนี้แหละ
โอเค ที่เราหายหน้าหายตาไปแล้วก็แบบไปทำอย่างอื่นใช่ไหมเดเราก็ไม่ได้แบบเล่นกันดั้มแล้ว
ใช่
เราก็มีกันดั้มอยู่ 2-3 ตัวที่ยังไม่ได้ประกอบที่เราเก็บไว้ใช่ไหม
ใช่ อย่างนี้
ก็ วันนี้นะคะ เราก็แบบ ช่อง GGTH ก็อยากกลับมา แต่ว่า ช่องของเราก็อยากกลับมาในรูปแบบของอะไรอะ
เราก็นี่ก็เป็นสิ่งที่เราอยากพูดกับทุกคนใช่ไหมพูดกับเพื่อนๆเพราะว่าเราก็รู้สึกคิดถึงทำ YouTube นิดหน่อย
อือฮึ
แล้วคิดถึงแบบ สิ่งแบบนี้นะแต่น่าจะไม่กลับไปกับกันดั้ม แล้วเราก็จะพูดเรื่อง
แต่ถ้าพูดถึงเนาะแบบ ทุกคนที่อยู่ในช่องนี้ก็น่าจะมาจากกันดั้มซะส่วนใหญ่ใช่ไหมแต่พอเราแบบ
ใช่
เราอาจจะต้องเปลี่ยนแนวทางการทำช่องของเรา เราก็ไม่รู้หรอกว่าคนดูอ่ะยังจะอยู่กับเราหรือเปล่า หรือว่าเขาอาจจะเปลี่ยนแล้ว หรืออะไรก็แล้วแต่เราก็
ใช่
เคารพการตัดสินใจของทุกคนเนาะ
ใช่น่าสนใจหรือไม่น่าสนใจ
ก็จะมา บอกทุกคนแล้วว่า ช่อง GGTH ของเราเนาะ Gundam and Game ก็ในปีนี้เราก็จะ มาเล่นเกม
ใช่
เนื่องจากว่านี่ก็แบบ แล้วแต่เขาแบบจะเหินเนาะทุกคนแบบปีที่แล้วอาจจะชอบกันดั้มปีนี้แบบหันมาเกม ถ้าคนแบบมองดูเขาก็จะซื้ออ c เซสซอรี่ของเกม ไม่ว่าจะเป็นพวก PS5 หรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเขาก็แบบ ชอบเกมตอนนี้เราก็โอเค ไหนๆเราก็ทำช่องเกี่ยวกับกันดั้มหรือเกมแล้ว ชื่อช่องมันก็เหมาะเจาะกัน งั้นปีนี้เราก็อาจจะมาใช้เวลาว่าง
ใช่กับเกม
ในการเล่นเกมกัน ก็จะประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่แต่ <coughs> ถ้าคนเห็นด้วยแบบก่อนเราทำวิดีโอกันดั้มผมก็เคยเล่นเกมแล้วดาวก็เล่นเกมด้วยจำได้ไหม
ใช่ มันจะมีช่วงนึง
แล้วก็เล่น Resident Evil แล้วทุกสิ่งแล้วก็เล่นด้วยกันแล้วมันก็รู้สึกสนุกดีทำแบบนี้ด้วย
แต่ปีนี้เราก็จะกลับมากับเกมแหละเนาะ
ใช่
เราก็จะมาพูดถึงเรื่องเกม
ใช่
ซึ่งเราไม่มีความรู้เรื่องเกมนะทุกคน อันนี้ก็จะแบบ
<laughs> ใช่
ให้แบบ ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นอารมณ์แบบคนไม่รู้ถามคนรู้แต่ว่าก็อยากจะลองเล่นเกมกับเขาลองดูเนาะต่อไปในอนาคตข้างหน้าก็อาจจะเล่นเกมแล้วก็ลงช่องเองแหละมันเป็นเหมือนกับเวลาว่างของพวกเราเองใช่ไหม
มันก็ดีดูดาวเล่นเกมด้วยเพราะว่าดาวไม่รู้เรื่องเลยแต่บางครั้งเขาก็เกม <laughs> บางครั้งเขาก็แบบคิดแบบพวกเกมไม่ได้เป็นแบบโลกจริงใช่ไหมเกมก็มีทางแบบเราก็ต้องทำแบบนี้หรือโน้นแต่ดาวก็จะแบบเล่นเกมแบบมันเป็นโลกจริงหรืออะไร
อือฮึ อืม
แล้วเราก็ดูสนุกดูตลกนิดหน่อย
โอเควันนี้เราก็จะมากับอะไรดีวันนี้
คิดว่าเราก็พูดเรื่องแบบถ้าคนสนใจเราแล้วสนใจช่องเราถ้าเขาอยากรู้เราก็แบบทำอะไรในปีนี้ปีก่อน แล้วสิ่งที่เราคิดว่าเราจะไปต่อกับหรือเราก็จะไม่ไปต่อกับเพราะว่ากันดั้มสุดท้ายที่เราแบบประกอบ น่าจะเป็นประมาณ1 ปีก่อนละใช่ไหมกันแคนนอนหรืออะไร
อือฮึ
แต่ จากโนนเราก็ขายเกือบทุกกันดั้มที่เราประกอบใช่ไหมพี่ตัวนนก็ซื้อจากเรา นี่น่าจะเป็นประมาณ 7 เดือนก่อนหรือเปล่า
ใช่
ใช่ ใช่แล้วเราก็ซื้อ PS5 แหละแล้วผมก็เล่น PS5 ไปเรื่อยๆเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาแบบ สำหรับผมเองผมก็รู้สึกแบบถ้าเรามีงานใช่ไหมแล้วเราก็อยากพักผ่อนตาพักผ่อนสมองกันดั้มดีกว่าเพราะว่าเราไม่ต้องดูจอ แต่ปัญหาที่ผมมีกับกันดั้มก็เป็นแบบมันใช้บริเวณแล้วมันก็สกปรกแบบฝุ่นจากแบบพลาสติกตอนเราแบบขัดขัดขัดมันแล้วตอนมันยังไม่ได้เสร็จแบบ2-3 อาทิตย์ที่ผมกำลังประกอบกันดั้มมันก็ทำให้แบบ บ้านเราดูแบบ <laughs> เต็มกับของกันดั้มหรืออะไรหรือแบบกลิ่นสีหรือนี่หรือโน่นมันก็รู้สึกแบบ
อือฮึ
เกมมันง่ายกว่าแล้วก็เล่นเกมเสร็จแล้วก็ปิดเครื่องแล้วมันก็จบแต่กันดั้มมันไม่เคยจบเลยใช่ไหมแล้วปีก่อนสิ่งที่แบบทำให้ผมแบบเข้ากับ <laughs> กลับเข้ากับเกมก็เป็น Alan Wake 2ใช่ไหม
อือฮึ
ผมก็ซื้อ Alan Wake 2แล้วผมก็จำได้ผมก็บันทึกนิดหน่อย ในคอมแต่แบบงานมันเข้ามาแล้วผมก็ไม่ได้มีเวลาเล่นมันแต่ผมเล่นมันจริงๆถึงมันเสร็จ ปีก่อนแล้วผมก็ซื้อ PS5 แล้วเราก็เล่นเกมเลยๆใน PS5 แต่เราไม่ได้บันทึกใน PS5 ผมรู้มันมีวิธีการบันทึก แต่ ผมต้องเรียนรู้อันนี้นะ ให้เพื่อนๆเห็น
ถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยากจะเล่นเกมอย่างเงี้ยบางคนเขาก็เล่นกับคีย์บอร์ดใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบสนใจอยากจะลองแบบ อันนี้เรียกอะไรจอยใช่ไหมอยากจะเล่นกับจอยอย่างเงี้ย
จอย
เขาก็จะ ต้องแบบ ยังไงแล้วมันต่างกันยังไงจอยตัวนี้กับจอยตัวนี้มันต่างกันยังไง
แล้วก็ตอนเราเล่นเล่นคอมใช่ไหมแล้วก็เล่นคีย์บอร์ดกับเมาส์เมาส์ของผมก็อยู่นี่นะ ก็ตัวดี Razer ใช่ไหมแต่มันก็มีความรู้สึกแบบว่าก็ต้องแบบใช้แขนแบบนี้มันก็เหมือนทำงานนิดหน่อย
อือฮึ
แล้วตอนผมมี PS5 ใช่ไหมผมก็ซื้อจอยสองตัวแล้วผมพาหนึ่งตัวขึ้นมาข้างบนเล่นกับคอมแต่บางเกมมันไม่ได้แบบ มันไม่เชื่อม
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ มันไม่เชื่อมมันก็เป็นสำหรับบางเกมเอง
มันเล่นได้เป็นบาง
ที่เรา ใช้ได้ใช่แล้ว
อัน
อาทิตย์ก่อนผมก็รู้สึกโอเคผมก็จะซื้อเกมสักนิดหน่อยเพราะว่ามันลดราคาใช่ไหมซื้อซองเกม Space Marine 2ที่เป็นแบบที่จริงถ้าคนสนใจกันดั้มเขาน่าจะสนใจ Space Marine แหละเพราะว่ามันเป็นคนแบบออกนอกโลกที่ใส่ชุดแบบกันดั้มนิดหน่อย
อือฮึ
แล้วเขาก็สู้แบบใช่ไหมเขาก็สู้เอเลี่ยนหรืออะไรแล้ว อ่า เกมที่สองก็เป็น Grand Blue ที่เป็นแบบญี่ปุ่นใช่ไหมแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น ที่ผมอยากเล่นผมก็ซื้อซองตัวนี้แล้วผมก็คิดว่าโอเคผมก็เบื่อแบบมีปัญหากับแกแบบเชื่อมจอย PlayStation 5แล้วก็ออกไปซื้อตัวนี้ใช่ไหม
ก็ออกไปซื้อตัวนี้ที่มันใช้สำหรับตัว
ใช่
PC เลยใช่ไหม
ใช่กับ Xbox แต่มันติด PC แบบง่ายมากแล้วทำทุกฟังก์ชันเลยกับ PC แล้วเราแบบเปิดเกมแล้วมันก็แบบเห็นเราใช้ จอยตัวนี้เลยเราไม่ต้องแบบ เจอปัญหาเพราะว่าบางครั้งเราก็เปิด PS5 แล้วมันไม่ได้รู้แบบมันเป็นตัว PS5 แล้วมันก็ ไม่ได้ติดหรืออะไรมันก็บางครั้งมันก็ยากแบบนี้แหละ
แล้วจอยตัวนี้เขาก็ มีสายมาให้ไหมหรือว่าไม่ต้องต่ออะไรมันแบบ
มันไม่มีสายต้องใช้แบตแต่ต้องใช้แบตและนี่ก็เป็นข้อเสียของเขา
เขาใช้เป็นแบตอะไรอ่ะ
แบต 2A ละ
2A 2ก้อนใช่ไหม
ใช่
หรือถ้าใครที่แบบสะดวกแบบ แบตที่ชาร์จได้ใช่ไหมก็ใช้เป็นตัวนั้นก็ได้เหมือนกันใช่ไหมแม่
ใช่มันอยู่ใน Shopee ใช่ไหม ใช่แล้ว
โอเคถ้าเกิดว่าใครนะคะที่แบบกำลังจะ คิดว่าจะซื้อจอยมาใช้เนาะก็ต้องดูก่อนอันดับแรกก็ต้องดูก่อนว่าจอยมันสามารถเข้ากับคอมเราได้ไหมบางคนแบบเห็นแล้วแบบซื้อมาอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นของแบบ อย่างเช่นแบบอันนี้ของอะไรนะ
PS5 ใช่
PS5 อย่างเงี้ยพอมาเล่นกับคอมมันก็จะไม่ค่อยเสถียรกันเท่าไหร่ ทีนี้ก็ให้ดูดีๆก็เลือกตัวที่เป็นเล่นกับตัวคอมใช่ไหมเด แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราซื้อมาแล้วอ่ะเราก็ต้อง มีการเชื่อมต่อถูกไหม
ใช่เพราะว่าเราไม่อยากใช้ หลอดไฟใช่ไหม
โอเคทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเพิ่งจะซื้อตัวนี้มาแล้วแบบยังไม่รู้ว่าจะเชื่อมต่อยังไงอันนี้เราแชร์ได้ไหมแชร์ให้คนดูดูได้ไหม
ผมก็เปิดผมก็เปิดมันแล้วมันก็พูดว่าในคอมมันขึ้นมาที่นี่พูดว่า มีจอย Xbox อยากติดต่อไหมแล้วผมก็ติดต่อไม่ต้องทำอะไรเลยเปิดมันเองแล้วมันก็เห็นมันใช่
เปิด อ๋อเชื่อมต่อได้คือต้องเปิดบลูทูธไหม
ไม่ผมก็เปิดมันเองแล้วมันก็เห็น
หรอ
ใช่
อื
แล้วเขาบอกว่าอยากเชื่อมหรือเปล่าแล้วผมก็บอกว่าอยากเชื่อม
ม
มันก็ง่ายมาก
ก็แสดงว่าง่ายใช่ไหม
เหมือนกันกับตัวโน้นด้วย แต
อืม่
แบบผมพูดแบบเราเปิดเกมแล้วบางครั้งมันไม่ได้เห็นที่เราใช้จอก็เราจอยเราก็ต้องแบบใช้ คีย์บอร์ด มันก็ยากนิดหน่อยแต่ตัวนี้มันไม่ต้องเปลี่ยนแบตเราก็ชาร์จแบตได้นี่ก็เป็นข้อมูลดีของเขา ใช่แล้วมันก็เป็นสไตล์ด้วยแบบถ้าเราเห็นตัวนี้มันก็มีแบบสองตัวหนึ่งตัวอยู่ข้างบนหนึ่งตัวอยู่ข้างล่างใช่ไหมแต่ตัวโน้นสองตัวก็อยู่ข้างล่าง
อือหือ
สองตัวอยู่ข้างล่างแล้วผมคิดว่าตัวนี้ก็ดีกว่าด้วย
ดีกว่ายังไงอะ
แต่ความรู้สึกของมันมันก็แบบกดดีกว่าตัวนี้มันกดไม่ดีเท่าหรอก เราอยากจับไม่ดู
ไม่รู้นี่ก็ไม่ค่อยแบบ มันก็คนละ feel นะแต่ว่า อืม
ราคามันต่างด้วยใช่ไหมแต่เราโชคดีตัวนี้ประมาณ2,700
นี่เท่าไหร่
2,800หรือเปล่า แล้วตัวนี้ก็2,200แต่เราก็ซื้อตัวมันลดราคา1,900แล้วก็โชคดีเลย
อืม
เพราะเขาไม่ได้รู้มันจะลดราคาแต่เข้าไปในร้านแล้วมันก็ลดดี
โอเคก็น่าจะประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วถ้าทุกคนก็สนใจแบบเล่นเกมในคอมเยอะที่สุดเพราะว่าผมต้องเรียนรู้วิธีการบันทึก PS5 แต่เล่นเกมคอมแล้วสิ่งแบบนี้ที่เกี่ยวกับคอมกับเกมผมคิดว่ามันน่าจะใส่นิดหน่อยที่เราทำแล้วเราก็มาให้เพื่อนๆดูเรากำลังทำอะไรใช่ไหม
ถ้าเกิดว่าแบบใครที่แบบอยากจะแชร์อะไรก็สามารถแชร์กับเราได้นะคะอย่างเช่นแบบ
ใช่ คุยกับเรา
มีเกมใหม่มาทำไมไม่ลองตัวนั้นลองอันนี้อย่างนี้ก็แบบคุยมาได้เพราะว่านี่ก็จะรู้แค่แบบ เกมที่ตัวเองรู้ใช่ไหมบางครั้งเราไม่รู้ว่ามันมีเกมอาจจะมีเกมที่ดีอย่างนี้
แต่ดาวก็เล่นเกมอื่นที่ผมไม่ได้รู้จักใช่ไหมดาวก็เล่นเกมอะไร
อืม
ก็น่าจะน่าสนใจหรือเปล่า
เราก็เล่นแบบ ROV Free Fire แบบนี้เพราะว่ามันก็สะดวกเล่นในมือถือนะทุกคนนี้ก็เขาก็ไม่ชอบอะไรที่แบบจอเล็กๆก็จะ ประมาณนี้
ตาบอดสิ เห็นอะไรก็ไม่ได้
ไม่ก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลสิ
ผมก็ตาบอดก็ต้องมีจอใหญ่ๆ32นิ้วตัวนี้แหละ
โอเคทุกคนคลิปต่อไปแหละก็จะน่าจะเป็นเกมนะคะซึ่งคลิปนี้เราก็อยากจะมาพูดคุยกับทุกคนก่อนที่เราจะ ลงคลิปเนาะก็อยากจะให้ทุกคนเผื่ออยู่ดีแบบเอ๊ะทำไมอันนี้เปลี่ยนแล้วอย่างนี้ก็เราก็จะได้รู้ว่าเหตุผลของเราคืออะไร
ใช่ อืม ไม่ ไม่อยากให้คนแบบเปิดดูแล้วมันก็เป็นสิ่งใหม่แบบเอ๊ะคิดว่าเราก็จะเห็นกันดั้มอีกหรือโอ้เขานี้พูดว่าเขาหยุดเล่นกันดั้มเขาไม่ได้หยุด100%แบบเราก็ยังมีตัวที่เราแบบประกอบบางตัวแบบตัวนี้ใช่ไหม
อืม
แบบ
อือฮึ
ก็จะรู้สึกแบบไม่เพราะว่าผมชอบทาสีเขาแล้วแบบที่แรกใช่ไหมเราก็แบบเล่นแต่ประกอบแล้วมันก็ใช้เวลาหน่อยแต่ช่วงนี้ผมก็ทนไม่ได้ผมก็อยากทาสีเราเริ่มต้นแล้วเราคิดว่าเราจะไม่ทาสีแต่เราเห็นนิดหน่อยเราก็ว่าโอ้โหเราก็จะจัดอันนี้นะเราจัดหนึ่งสิ่งแล้วก็อยากจัดทุกสิ่ง
อือฮึ
แล้วตัวที่จะใช้หนึ่งวันก็ใช้แบบหนึ่งอาทิตย์แล้วมันก็กลายเป็นแบบนี้นะ มันก็รู้สึกแบบ
โอเค
ง่ายกว่า <laughs> ไม่เล่นเขาแต่ยังชอบมันไม่ได้ความชอบมันไม่ได้หายไป อ่ะปล่อยเขาอยู่นี่แป๊บเดียว
โอเคคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะเนี่ย
ใช่ใช่
ก็ถ้าเกิดว่ายังไงก็มาจอยกันนะคะทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้า
อืม
สำหรับวันนี้
แล้วสำหรับคนที่เห็นถึงแบบจบก็คอมเมนต์ข้างล่างถ้าอยากเห็นดาวเล่นเกมตัวไหนเพราะว่าเราก็มีบางเกม เกมที่ผมคิดว่าดาวน่าจะเล่นกับสนุกดีก็เป็นไซเบอร์พังแล้วก็มีไซเบอร์พังเพราะว่าไซเบอร์พังก็มีภาษาไทยด้วย แบบเราก็ต้องคิดเรื่องแบบถ้าดาวจะเล่นเกมมันก็ต้องมีภาษาไทย
อือฮึ
ใช่
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
โอเค บ๊ายบาย